กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของ Most News นะครับ
ค่ะ
ถามน้องฟลุ๊กครับว่าถ้าหากว่าเอ่ยถึงเด็กไทยเราจะเชื่อไหมครับว่าเขาสามารถไปกวาดรางวัลสำคัญสำคัญจากการแข่งขันที่ต้องเอาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและเรื่องของนวัตกรรมไปใช้
คือพอเห็นข่าวเดี๋ยวนี้เรามั่นใจว่าเด็กไทยมีศักยภาพและสามารถไปแข่ง กับต่างประเทศได้เลยค่ะอาจารย์
สบายเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าเด็กไทยหลายๆคนนั้นเรียกว่ามีคุณครูที่มีความสามารถ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะครับล่าสุดนี้นะครับทาง n e c t e c h หรือว่าศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาตินะครับมูลนิธิ 5 ธันวามหาราชสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์และบริษัท อลิอันซ์ อยุธยาประกันชีวิตจำกัดมหาชนครับได้สานต่อความสำเร็จนะครับของโครงการ Thailand Animation นะครับ Contest ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 8 แล้วนะครับภายใต้หัวข้อ
ค่ะ
1 สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเยาวชนไทยนะฮะซึ่งจะมีการประกาศรายชื่อแล้วว่าใครเป็นผู้โชคดีทีมไหนเป็นทีมที่ชนะติดตามกันได้ในช่วงของ
ค่ะ ใช่ค่ะ
MOST ISSUE ครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะได้ชมนะครับว่าบรรยากาศของการประกาศทีมชนะเลิศนะฮะกับโครงการที่ชื่อว่า Thailand Animation Contest 2014 นะครับโดยอยุธยา Allianz นะครับร่วมกับอีกหลายๆหน่วยงานที่กล่าวไปแล้วช่วยกันจัดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เราจะเห็นเลยนะครับว่าศักยภาพของเด็กไทยนั้นถ้าหากว่าผลักดันกันจริงๆก้าวไกลไปในระดับโลกเลยทีเดียว
น่าสนใจนะคะแล้วก็เด็กไทยได้รางวัลด้วย
นะครับ มีทีมไหนบ้างครับ
มี2ทีมนะคะมีทีมแจ้งวัฒนะคลอง2ค่ะในชื่อเรื่องสอยดาวนะคะ
ครับ โอ้ โหครับ ฮะ
แล้วก็มีทีมจากโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวียร์คอนแวนต์นั่นเองค่ะที่ได้รับรางวัลไปได้เงินรางวัลด้วย
ครับ
200,000 กว่าบาทค่ะ
โอ้นะฮะ
รวมไปถึงได้บินไปศึกษานะคะเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีที่ญี่ปุ่นด้วยค่ะ
ครับ โอ้นี่เรียกว่าได้ทั้งความรู้ได้ทั้งทุนการศึกษาแล้วก็จะได้ทั้งประสบการณ์ด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้กับเด็กเก่งเด็กไทยกันในช่วงของสกู๊ปพิเศษเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับงาน Thailand Animation Contest 2014 ที่จัดขึ้นโดยบริษัทอริอันอยุธยาประกันชีวิตจำกัดมหาชน สานต่อความสำเร็จโครงการ Thailand Animation Contest ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 8 ภายใต้หัวข้อ 1 สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเยาวชนไทย โดยร่วมกับศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือ NECTEC มูลนิธิ 5 ธันวามหาราช และสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์โดยงานในครั้งนี้ได้มีการประกาศผลการตัดสิน และมอบรางวัลแก่ผู้เข้ารอบทั้ง 17 ผลงาน ทั้งในระดับมัธยมศึกษาและอุดมศึกษา โดยทุนการศึกษามูลค่ารวมกว่า 256,000 บาท กรมธรรม์ประกันภัย ให้ความคุ้มครองชีวิตและอุบัติเหตุ ทุนประกันภัยรวมมูลค่ากว่า 13 ล้านบาทเป็นระยะเวลา 1 ปีพร้อมนำทีมที่ชนะเลิศทั้งในระดับมัธยมศึกษาและอุดมศึกษา ยังจะได้มีโอกาสบินตรงสู่ประเทศญี่ปุ่น เพื่อทัศนศึกษาเรียนรู้งานเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยชั้นนำทางด้านแอนิเมชัน 1 สัปดาห์เต็ม
หัวข้อที่เราให้ไปในปีนี้คือหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเยาวชนไทยคืออะไรนะคะ ต้องบอกว่าเมื่อเช้านี้ได้มีโอกาสดูผลงานของน้องๆนะคะ ทั้งสองระดับชั้นนั้นเนี่ยมีความคิดที่คล้ายๆกันนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับพวกเขาคือความสุข ความรัก โอกาส ความฝัน ความพยายาม แล้วก็ที่สะท้อนให้เห็นจริง ๆ เลยคือเขารู้สึกได้ถึงเวลาของครอบครัว เวลาของคุณพ่อคุณแม่ที่ให้พวกเขาการยอมรับในตัวพวกเขาเป็นสิ่งสำคัญมากๆ อยากให้ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านได้ดูผลงานของพวกเขา เพื่อที่จะได้เข้าใจว่าสิ่งที่อยู่ในใจพวกเขานั้นเนี่ยคืออะไร แล้วก็อาจจะได้รู้ว่าจริง ๆ แล้ว เวลาที่เราให้เขาบางครั้งมันสำคัญกว่างานสำคัญกว่าเงินที่เราหามาเพื่อพวกเขาด้วยซ้ำนะคะ ต้องบอกว่าพัฒนาการของเด็กๆ ตลอดระยะเวลา 8 ปีที่ผ่านมาไปไกลกว่าที่คิดเยอะนะคะ จาก 2D นะคะ หรือว่า 2 dimension ตอนนี้มาเป็น 3D 3 dimension แล้วนะคะ การทำงานยากขึ้น สวยขึ้น ดีขึ้น กระชับขึ้น แล้วก็ได้ใจความมากขึ้นค่ะ ต้องบอกว่าเป็นที่น่าปลื้มใจของผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะคะ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ประคบประหงมเด็กเหล่านี้เพื่อให้เขาได้ทำตามที่เขาฝันค่ะ
สำหรับปีนี้ในรางวัลชนะเลิศในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นตกเป็นของทีมโอเลี้ยงในชื่อเรื่องศึกขนมปังโดยมีนางสาวนรดาฉัตรฤทธิ์ชัยกุลนางสาวพลอยจะเพลินเผ่าพัดเลิศและนางสาวชดาธานเด็ดรุจิวัฒน์จากโรงเรียนเซนต์ฟรานซิสซาเวียร์คอนแวนต์และรางวัลชนะเลิศในระดับอุดมศึกษาได้แก่ทีมแจ้งวัฒนะคลองสองในชื่อเรื่องสอยดาวซึ่งประกอบไปด้วยนายวิสารเมฆกิจนายวศินเมฆกิจและนายสุภกฤษเกลียงนรงเดชจากวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจศิลปกรรมสาขาคอมพิวเตอร์กราฟิก
ก็ แบบเอามาจากพวกกระแสสังคมในปัจจุบันนะคะ ที่ตอนนี้มันจะมีเรื่องแบบมนุษย์ป้าค่ะที่มันพีคมากๆแบบเหมือนคนชอบพูดถึงกันใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าถ้าเอาเรื่องจริงมาทำแอนิเมชันมันน่าจะโดนใจคนนะคะ ก็ได้ขึ้นเยอะมากเลยค่ะ เพราะก่อนหน้านี้ก็ยังไม่เคยประกวดงานนี้มาก่อน แล้วก็ไม่เคยลองทำแอนิเมชันนะคะ ก็มาที่นี่ก็ได้รู้แบบวิธีตัดต่อวิธี animate ดูมุมกล้องดูแสงดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบแล้วแบบหลังจากแบบเข้าค่ายเสร็จเวลาดูหนังก็แบบเหมือนสังเกตอะไรขึ้นเยอะเลยค่ะ ที่แต่ก่อนไม่รู้เรื่อง
สำหรับแรงบันดาลใจในการสร้างผลงานชิ้นนี้ก็เกิดจากการที่พวกเรา3คนเนี่ยเล็งเห็นความสำคัญของคนรอบกายเรานะฮะของคนรอบกายเรานะฮะว่ากว่าที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ย มีใครกี่คนบ้างที่สนับสนุนเราให้ความช่วยเหลือเราคอยผลักดันเราฮะนี่ก็เป็นที่มาของแอนิเมชันเรื่องนี้ครับผมก็ขอบอกก่อนเลยว่าปีนี้เป็นปีสุดท้ายของพวกเรานะปีหน้าพวกเราต่างคนก็แยกย้ายกันไปก็ถามว่าแผนการจะเป็นไงก็ เราจะรวมตัวกันอีกสักครั้งนึงทำแอนิเมชันอีกสักเรื่องนึงเพื่อผลักดันสังคมนะช่วยให้สังคมได้เห็นสื่อที่ดีสื่อสีขาวมากขึ้นนะฮะ รู้สึกดีใจที่มีโครงการดีๆอย่างนี้สม่ำเสมอจัดให้กับเยาวชนไทยได้ทำกิจกรรมต่างๆมากมายนะฮะทั้งเรื่องแอนิเมชันอะไรต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างดีมากเลยนะฮะก็อยากให้จะมีปีที่9ปีที่10ต่อไปนะฮะอย่าทิ้งโครงการนี้ไปนะเพราะว่าโครงการนี้เรียกว่าเป็นความฝันของเด็กไทยหลายๆคนเลยแหละครับ
ทั้งนี้ทางบริษัทอริยันอยุธยาประกันชีวิตจำกัดมหาชน จึงได้มอบรางวัลสนับสนุนแก่ผู้ชนะพร้อมทุนการศึกษามูลค่ารวมกว่า 256,000 บาท พร้อมกรมธรรม์ประกันภัยให้ความคุ้มครองชีวิตและอุบัติเหตุ ทุนประกันมูลค่ารวมกว่า 13 ล้านบาทเป็นระยะเวลา 1 ปี พร้อมนำทีมที่ชนะเลิศทั้งในระดับอุดมศึกษาและมัธยมศึกษา บินตรงสู่ประเทศญี่ปุ่น เพื่อทัศนศึกษาเรียนรู้งานเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยชั้นนำทางด้านแอนิเมชันเป็นระยะเวลา 1 สัปดาห์เต็ม ทีมข่าว MOST NEWS ถ่ายภาพสรนันท์ เข็นเพชรรายงาน
ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับทุกทีมตั้งแต่เขาเริ่มประกวด
ค่ะ
ผ่านเข้ารอบจนกระทั่งมีการประกาศรายชื่อทีมที่ชนะเลิศด้วย
ค่ะ ส่วนรางวัลที่ได้นะคะ
นะฮะ
ก็เชื่อว่าน้องๆเนี่ยจะได้เป็นแรงใจ
ใช่
ในการคิดค้นครั้งต่อไปนั่นเองค่ะแต่ชอบหัวข้อมากเลยนะคะอาจารย์บอกว่าหัวข้อครั้งนี้เนี่ยทำให้น้องๆได้คิดค่ะ
ตอนครับ ฮะ ครับ
หนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเยาวชนไทย
โอ้
น้องๆก็ต้องไปนั่งคิดก่อนว่าหนึ่งสิ่งที่สำคัญกับเราปัจจุบันนั้นคืออะไร
ครับ อืม
แล้วค่อยตีโจทย์ออกมาทำโจทย์นี้ค่ะอาจารย์
ใช่ ถูกต้องครับ แล้วก็ใช้ฝีมือในการที่จะทำแอนิเมชันนะฮะ เพราะว่าเด็กไทยที่มีฝีมือนั้นมีเยอะเลยทีเดียว แต่ว่าเวทีในการประกวดหรือการส่งเสริมอาจจะยังมีไม่มากพอ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องฝากขอบคุณนะครับทุกหน่วยงานทุกองค์กรนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางอยุธยาอลิอันซ์ประกันชีวิตนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของ n e c t e c h มูลนิธิ5ธันวามหาราช
ค่ะ
แล้วก็ในของสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ด้วย
ค่ะ
นะฮะ เรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดี
แล้วก็สนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้นะคะ
ส่งเสริมกันอย่างนี้
ขอให้มีเรื่อยๆ น้องๆจะได้มีเว่ทีแสดงออกในเรื่องของความคิด
ใช
แล้วก็เรื่องราวของเทคโนโลยีนั่นเองค่ะอาจารย์
ถูกต้องครับเอาละครับที่อยากจะส่งเสริมกันต่อไปคือคำถามประจำรายการของเรานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เรื่องราวเกี่ยวกับหนังไทยเรื่องนี้
หนังไทยเป็นหนังผีนะคะ
ครับ
ชื่อเรื่องว่า The Eyes Diary นั่นเองค่ะ หรือชื่อไทยคนเห็นผีพอคนเห็นผีแล้วอุ๊ยมีแล้วหรือเปล่านะคะจริงๆแล้วอันนี้เป็นภาคใหม่นะคะ
อืมโอ้โหครับ มีหรือยัง อ่า ครับ
เป็นเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่อง เป็นเรื่องราวของความรักค่ะ
อืม
คนที่รักกันคนหนึ่งเสียชีวิตไปอีกคนหนึ่งยังอยากเห็นอยู่ค่ะ
ครับ นั่นสิครับ
จะทำยังไงถึงจะติดต่อนะคะ คนที่เสียชีวิตไปได้ นี่ก็ต้องไปติดตามค่ะ
ฮะว่าเขาทำอย่างไรและเขาได้พบได้เจอหรือไม่นะครับแต่ว่าในส่วนของวิทยาศาสตร์ก็ยังพยายามที่จะหาคำตอบว่าผีหรือว่าวิญญาณนั้นมีจริงหรือเปล่าและถ้ามาหรือจะเห็นได้ด้วยวิธีการอะไร
ค่ะ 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 ค่ะ
หลายคนก็มองว่าน่าจะเป็นเรื่องของพลังงานนะครับแต่ทีนี้เป็นคำถามเลยนะครับว่าลักษณะของพลังงานของวิญญาณหรือว่าผีนั้นทางวิทยาศาสตร์นะครับเขามองว่าจะคล้ายกับพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดใด
ค่ะ ค่ะ
MN1 ก็คือคล้ายกับพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เป็น โทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
นะ MN2 นี่คล้ายกับพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เป็นไมโครเวฟ
มาแบบร้อนเลย
อย่างร้อนเลยอาจจะทำกับข้าวอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจลองเลือกคำตอบดูฮะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ ทราบคำตอบแล้วก็ส่งเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ SMS ของเราค่ะ 4689110 ครั้งละ 3 บาทเท่านั้น ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากค่ะ ของรางวัลรออยู่นะคะ เป็นบัตรชมภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์2ใบค่ะ แล้วก็บัตรยนต์โบลิ่งอีก 2 ใบค่ะ
ครับก็มาลุ้นกันว่าใครเป็นผู้โชคดีในแต่ละสัปดาห์นะครับอาจจะไปชมก่อนแล้วก็มาตอบหรือว่าจะตอบก่อนแล้วเข้าไปชมแต่ว่าจะไปชมที่ไหนก็ต้องไปชมที่โรงภาพยนตร์ในเครือของ
ค่ะ ค่ะ
Major Cineplex
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะขอบคุณของรางวัลที่สนับสนุนด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้เรื่องราวข่าวสารในวงการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมหมดแล้วครับแต่ว่ายังมีเรื่องที่น่าสนใจ รอคุณผู้ชมอยู่อีกในวันพรุ่งนี้
ค่ะ
วันนี้ผมวิชาวรธานีวงศ์ครับ
ค่ะและฟลุกสาวิตรีสารวาสค่ะ
พร้อมด้วยทีมข่าวของ Most News ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์ผ่าน SMS กับภาพยนตร์เรื่อง The Eye Diary คนเห็นผี ลักษณะพลังงานของวิญญาณ หรือผีทางหลักวิทยาศาสตร์ จะคล้ายกับพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดใด พิมพ์ MN1 ลักษณะที่คล้ายพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของโทรศัพท์มือถือ หรือ MN2 ลักษณะที่คล้ายพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของไมโครเวฟ ส่งคำตอบผ่าน SMS เลือกคำตอบที่ถูกต้องโดยพิมพ์ MN1 หรือ MN2 ส่งมาได้ที่ 4689110 ครั้งละ 3 บาท โดยผู้ที่ตอบถูกและส่งเข้ามามากที่สุด จะได้รับรางวัลบัตรเข้าชมภาพยนตร์ 2 ที่นั่ง พร้อมบัตรโบว์ลิ่ง 2 ใบจำนวน 3 รางวัล